พามาดูเบลอะ คันเนี้ยอะไรนะ
เจ้าของเบลฮะ
เจ้าของเบลอะคันเนี้ย
ใช่ใช่ เบลในตำนาน
เบล100อะ
เบล100คือเป็นรถครู
อ๋อช่างเปลี่ยนหัวเทียนแล้วนะ
คอยมันหายไปก็ซื้อ
แล้วมันจะติดตัวเนี้ย
สตาร์ทก็ติดนะ เติมมันสตาร์ทติดเลย
เนี่ยนะ กี่ปีแล้วเนี่ยไม่ใช่สตาร์ทเนี่ย กี่5-6 ปีแล้วนะเห็นแล้วนะ ถึงปะ
มาอยู่นี่6 ปีแล้วรถอันนี้
เดี๋ยวมาต่อพวกข้าง
ยัง ต่อพวกข้างยังอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วก็ ถอยสตาร์ทมาแล้วก็มาถอดออกประมาณ5 ปี ประมาณ5 ปี
อ๋อ แม่งแฮนด์วิบากเนี่ย
รถรุ่นพ่อนะมาถึงรุ่นลูก
เนี่ย
นี่ตั้งแต่นี้ยังไม่เกิด
ไอ้เบล100อะ
ตั้งแต่นี้ยังไม่เกิดนะ
มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเบลอาร์กูมั้ง
นี่ยังไม่เกิดนะ ตอนนี้อายุประมาณ27กับ28แล้ว
เนี่ย
เจ้านี่ยังไม่เกิด
ช่างล้างกา
ช่างต้อมล้าง
ก็ไอ้กูช่างต้องเลยปะ
ช่างต้อมกับช่างแมนล้าง
แหมดิ
นี่อะไรอะช่างเนี่ย
ชุดซ่อมเทอร์โบ
อะไรกา ไอ้นี่เจียวอ๋อไอ้กา
จ้า
<laughs> เดี๋ยวจะฟังเสียงอ่ะ7 ปีอะไม่ได้สตาร์ทอะมาล้างกาติดแน่ เปลี่ยนคอยด้วยอะ คันเร่งอะ ว้าว กราบก็ครบอ่ะ กราบหน้าไปไหนเลย
ครบหมดแต่ว่าต่อซาเล้งมันหายไป ครบหมดทุกอย่าง ทะเบียนก็มีนะคันนี้
ทะเบียนนะ
ทะเบียนมีทะเบียนคาดเลขมี
อ้าว ใครสนใจ inbox ไม่ได้300
ไม่ขาย
เอาไม่ขายนะ
280
200ไอ้เหี้ยเบาะไม่ขาดด้วยอ่ะ
เบาะทำไมเบาะทำไม
รอลุ้นกาวเว้ย
เบาะนี่ทำมาใหม่
ล้างกาก่อน นี่ โอ้โหแม่ง6 ปียางในยังไม่เปื่อยอ่ะ โอ้โห
โอ้ยยังไงเลยยังนอกยังไม่เปื่อยเลย
เจ็ดเลย 7 ปียัง7
โอ้โห
ปีก่อนที่จะต่อซาเล้ง
เฮ้ย เฮ้ยน่าเหลือเชื่อ เนอะ
ยังนอกกูดีเลย
โอ้โห เฮ้ย แม่งยางในยี่ห้ออะไรวะเนี่ย 6-7 ปีแม่งเติมลมยังแข็งอยู่เลยเนี่ย โซ่เติงใช้ได้เลย ช่างยางในมันไม่เปื่อยเลยพวกนี้
ตอนนี้มันยังไม่รู้ผมก็ขี่ได้
ขี่ได้นะ
รถไม่จอดตากแดดอะไร
โหแน่นอนจัด ช่างทาอะไรอะขี้เปียกเอ้ยทากาว ติดเอาไปงานเลยนะ เออ สาวสเล้ง
อ๋อ
โยแกจะได้วะ
ทำติดก็จบแล้ว ถ้าไม่ติดอะ ไม่ติดก็เผาทิ้ง800
อ้าวแล้ว 800เอียเมื่อกี้250อะไอ้280กันอยู่เนี่ย
ไปขาย รถมรดก
โอ้รถมรดก3ท่อน
ราคาครึ่งนึง
กี่ปีแล้ววะเนี่ย30 ปีถึงไหมเนี่ย
คันนี้เคยลงคลองมาทีนะแล้วก็ขึ้นมาขี่ได้ สมัยพ่อ
เบล100 ตำนาน
พัดหนามไปแล้วอุ้ยคลอง ลงคลองไปเลยนะ มีประวัติอยู่เท่าไหร่
เป็นตำนานของหลายๆคนเบล 100 เนี่ย
คันเนี้ย แล้วแต่ก่อน
อืม
นี่ไฟเลี้ยวก็ไฟนี่ก็ติดใช่ไหมพอลงคลองไปปุ๊บไฟเฟยก็ยังติดใช่ไหม เครื่องก็ติด พอขึ้นมาปุ๊บสตาร์ทขี่กลับบ้านได้ต่อ เออเนี่ยคันเนี้ย
รถมันทน รถมันทน
จริง
ลงคลองยังแล้วก็เอาขึ้นมาสตาร์ทขี่ได้ต่อ
เป็นรถที่ทนมาก
เอ้เมื่อก่อนนี่เยอะมากเลยนะเบลตัวนี้นะ
ๆรถใช้งานนะ สี่
อ๋อเสร็จแล้วกาว
คนแรก
มันต้องเปิดเปลือกก่อน มันมองไม่เห็น นี่สายอะไรครับสายน้ำมันอะไร
ใส่น้ำมัน แต่น้ำมันอย่างดีมันทนแก๊สโซฮอล์ได้
ตัวเนี้ยนะ
แกะเม็ด
ตัวเนี้ยนะโอ้แข็งอะ
ใช่
ไม่ใช่เมตรละ1,400แล้วจาน
เอ้ยเม็ดละ1,400เนี่ย
ช่วงนี้โควิดนะลดหน่อยสิ
อืม
เมตรละ1,400
ที่เขาผัดจานละหมื่นเขายังไปกินกันเลย
สายลายไม่มีมึงแล้วไอ้เหี้ยคนละครึ่งอะ <laughs> ช่วงนี้ของขาดด้วยเนี่ย แป้งจะไปร้านลีก็ไปไม่ได้ อืม กรอบ
โต๊ะก็ไม่มี
เนี่ยนะ
สตาร์ทที่แตก
อาจารย์
ก็ลูกโชคมันตาย
อื้อหือ
ไม่โลโลโล
<laughs> โลโล
อย่าจุดอย่าจุด
อย่าไปคาราโอเกะอีกแล้ว
เอ้ย
อย่าจุด
เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวต้อมมันจะนอนละ <laughs> ชุดนี้ด้วยนะ ที่เจถ่ายลงอะ <laughs> ดูจากสถานการณ์นี้ไม่เกินอีกชั่วโมงเนี่ย
แรกก็จะประกอบให้ดีนะ
ล้างกาไม่รู้เรื่องแล้วอะใจล้างกาเมา
แล้วเช้ามาเนี่ยประกอบไม่ได้
หลังกลางนี่หนาวแน่ที่ ไอ้หมอ
เจอเผาหัวไปก่อนกี่กระป๋องแล้วนะ
คนเดียว
โอ้โหขี้เกลือขึ้นเลย
โหก็
แต่เซ่
เยี่ยวเดี๋ยวอันไม่ได้เป็นนิ้วเนี่ย
ไป
แถมมาม่าแถมน้ำ
ทีนึงบอกว่าเติมแก๊ส 50งงอะ
ถ้าใต้บินไปอยู่ประมาณนี้
เออ
ร้อยก็ไม่ร้อยก็200
แต่มาม่าอ้วนเลย
รถไม่ได้ใช้อะจอดอยู่เดี๋ยวแล้วเก่ง ออกสตาร์ทก็ไปเติมแก๊สอย่างเดียวขี่กลับบ้าน
มาแป๊บเดียวเย็น
เฮ้ย
กลับเย็นเลย
เอ้ยอาการไปแล้วเว้ย <laughs> อาการไปแล้วเว้ย <laughs> แมนโดนไปกี่กระป๋องแล้ว
ขวด
ต้มสองขวด
เดี๋ยวมึงเจอเสียชาเลนขวาแล้วกันคันนี้เสร็จนะช่างเสร็จแล้วบอกเลยนะ ฟังเสียงเครื่องเขาหน่อย
อะไร
โอ้กา
นี่แหละก่อนจะมี R15 ก็มีนะยามาฮ่าเบล
นี่ เดี๋ยวไปถ่ายอีกทีนะไปริมคันนานะ เดี๋ยวแดดแมนอีกรอบนึง ต้องไปริมคันนานะ
ตรงไหนที่ร้านนะ
เนี่ย ข้างหลังเนี่ย โอ้
ไปริมคลองนะ
อ่า โอ้โหเปลี่ยนเนี่ยอะไรเนี่ย
เขาจะทำ
อืม
อันนี้รถกูนะเป็นรถได้ก็เพราะคันนี้ เป็นแล้วก็หักเลย
อืม
ต้องหักตอนไหนวะตอน
สายหูเทียนเอ้ยสายหูเทียนสวยนะ
ตอนตีกูบอก
กล่องมันไม่ค่อยดี
5 ปีแล้ว
ประมาณ 9 ขวบ
อืม
10 ขวบ
กล่อง TDI มันเสื่อมแล้ว
สะพานไม้ไผ่
แต่ ติดแน่นอน
แต่
สะพานยูเนียน
ช้าหน่อย
อืม
ต้นสะพานยูเนียนกูยังเหินเลย
เออแล้วล่ะเป็นฟ้าละ ฟ้า
ยาง กี่ปีละ6 ปี ไม่ได้สตาร์ท ประมาณ ทำสตาร์ทติดแล้ว งบประมาณเท่าไหร่ช่างเนี่ย ไม่กี่บาทเลยนะ
ไม่ถึงพัน
รถมันในนี่อยู่แล้ว
รถมันกดลงอยู่แล้วเนี่ย
ขี่ได้อยู่ไงแล้วก็แค่จอดเฉย
รถมันจอด ทีแรกก็จอดทิ้งไว้
จอดทิ้งไว้มาล้างกาเปลี่ยนคอย
ๆมาล้างกายเดี๋ยวไล่โปรตีน คอยใต้ถังทีแรกมันมีอยู่แล้วมันถอดไปไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนดิ
เอา
วิดีโอนี้
ตอนนั้นเด็กๆไม่รู้ไงเอาไปใส่แดด เอาคอยเบลไปใส่แดด ไม่รู้ไงก็เราเห็นคอยไงเอาคอยเบลไปใส่แดด
คนละเรื่อง
มันเอาก็
แล้ว สตาร์ทไม่ดีเหมือนเดิมที่ไหนนะเป็น
แล้ว
ฟิวคอนฮันเซอร์
แล้วทำไมเมื่อก่อนนี้เอากาเคเหรอวะไปใส่แดดอะเคเลียมอะ
อ๋อใส่ได้
ใส่ได้มันจะแรงขึ้นนะ
ใช่ แรงขึ้นอีกหน่อย
อาจารย์มันมีตัวเมีย
อืม
ตาเคอะไรเป็นพัน
เออ
ใบละเท่าไหร่
ผม
หลายพัน
เหรอ
หลายพัน
ผมนึกว่าจำได้นึกว่า
เบิกใหม่ๆเลยครับเคเหลี่ยมอะ
อืม
เบิกใหม่ๆแกะกล่องเบิกแท้ศูนย์กันเลยเบิกห้างเลย
กี่ปีแล้ว10 กว่าปีเหมือนกันนะเกือบ 20 ปีนะ
โอ้นานมากโอ้ยตอนนี้
สมัยผมยัง เรียนอยู่ปวสปีหนึ่งเลยมั้งช่วงนั้นนะ
อืม
ตอนนี้
ไฟที่
เข่า
ถ้าดังที่หน้า
นี่พวก
บูเหลี่ยมตัวนั้น
แต่ตัวไอตัว KR ตัวนั้นเสียงเพราะเสียงมันใสดิ
ต้องถามพี่หยวนว่าไปเบิกมาเท่าไหร่ตอนนั้น ผมว่าเลขสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม
4,000เลย โห แต่เมื่อก่อนแดดผมชอบทำอะไรวะใส่ ใส่อะไรวะกาเอ็นเนาะ
กากเอ็นอย่างเดียวผมว่า
เอ็นโปนะ
ผมว่ากากเอ็นอย่างเดียวก็ถือว่านั่งเอง
ต้องเป็นเอ็นโปด้วยนะ
เอ็น
ใส่กาเอ็นใส่อะไร
กา มันสายพวกลูกหวีอะไรนะ
เออ แล้วผมมาเปลี่ยนกล่องด้วยตอนนั้นอะ เออกล่องมาผ่ากล่อง ช่วงนั้นร้านหมกอะ ปัดเงาด้วย
หมกเพชร ต้องเอาก็พี่ขันที่เนื้อว่า ลูกหวีกาเอ็น
เออ
ขันของพี่ที่เหนือกามเลย
รถแล้วเหนือไม่อยู่แล้วมั้งอยู่ไหม อืม
เนี่ยผมเป็นนะแดดกันนั้นแหละ
แล้ว
กาฮอนด้ามันเสียอย่างชอบเกาะรอบ เนี่ยข้อเสียของมันเขาส่วนมากก็ใส่คาบูคาวากันก็ มันก็จะมาเร็วกว่าเดิมเยอะ
อืม โอ้แต่เมื่อก่อนรุ่นนี้ ลงขอบจ้ะ แต่จำรถไอเลได้เลยแม่งเปิดฝาถัง
เหลือสีดำ
เออดูน้ำมันไฟแช็กจุดบุ๊บโอ้โหแม่งวิ่งก็ไม่ทัน
เลฝั่งบนนะ
เออขาเขอไปเลยฮะ
เอาละจ้า
อย่างนี้เราจะไปใช้น้ำมันที่ไหนไม่จุดแม่จุดที่วัดด้วยนะ
ช่วง เออจุดที่วัด
ที่นี่ยังไม่ได้มั้ย
ต้องดูทูทีให้มันก่อน
จานดูมันถอดเกียร์ยัง
ใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวดูทูทีก่อนแล้วต้อมไม่ยอมมาถอดไอ้นี่
จะดูไอ้ทูทีที่แท่งนะ โอ้ทางตั้ม
เมาแล้วไปแล้วบอกว่าเก็บพื้นที่ด้วยเอ็กเก็บพื้นที่ด้วยเก็บพื้นที่ด้วย
นอน
รอหมอแล้วหมอแล้ว
รอ
เดี๋ยว
แต่5 โมงแล้วมันรู้ว่าเวลานี้เขาเมาแล้วนี่โอ้ย
ฮะ ไป หน้าเขา โอ้ย
โอ้ยเข้าหลังร้านใส่แม่แล้วก็เราใส่แม่แต่
เออ
โอ้ยตอนนี้เขาบอกว่าเด็กสลายนี้เขาบอกว่าถ้าเราจะทำมันต้อง
ใส่แม่ละ
เด็กสลายก็จะบอกว่าให้เราใส่แมสแล้วต้องมีอะไรด้วยกันนะ
เออ
เขาต้องให้เราใส่แมสห้ามเลียห้ามดูด
จะขับ
เอ้ยเราใส่ถุงนะ
มันเปิดคลิปมาดูเนี่ยมันจะขับ
ใส่ถุง
<laughs>
ตานะเว้ยตา
เนี่ยตัวดีเลยตัวเนี้ย
เขาบอกว่าถ้าเราจะเข้าแบบนี้เขาให้เราใส่แมส
<laughs> นี่
อาบน้ำก่อน
เอ้
อาบน้ำก่อนแล้วก็
นี่ผู้ช่ำชอง
ตา
ผู้
ห้ามเลีย
เลย
ช่ำชอง
เอาวะ
ห้ามเลียห้ามดูด
เออ
เงินออกไม่ได้เงินออกก็ไปแล้ว
เดี๋ยวน้ำลายแม่
หัวนมชูชัน
ห้ามดูดห้ามดูด
<laughs> อ๋อห้ามดูด แล้วไปเอาทีนึงเท่าไหร่
ให้ใส่แมสให้ใส่แมส 1,500
1,500เนี่ย
ให้ใส่แมสให้ใส่แมส
รวมโรงแรมไหม
โรงแรมตั้ง
โรงแรมต่างหากโอ้ยเหี้ย1,850
กลับมาหน้าแห้ง กลับมา เช้าหน้าแห้ง
กองแก๊งกองแก๊งทอดไข่กิน
กี่น้ำกี่น้ำ เบิ้ลเปล่า ค้างคืนด้วย
หน้าใครจะไม่ค้างคืนก็มึงเลย
เติมโอตุลุกกันดีกว่ากู
เติมไม่ตรงเลย
ถามว่ากี่น้ำแม่งถึงจะสำลักเบียร์เลย
ช่วงนี้เลิกแล้วโควิด
โควิดเลิก
เช้ามาหน้าแห้ง
ไอ้จานถังรั่วมาไม่รู้
รั่วเดี๋ยวก็หยดเองเนี่ย
รั่วไหมไม่รั่วเลย
ไม่รั่วแล้ว
ไม่รั่วไม่รั่ว
สายเสยไม่รั่วแล้ว
โอ้โหแม่งกล่องแม่งยังหนาเลย
เดี๋ยวไล่ลม
โอ้
จะว่าเมื่อเย็นมานี่
แกรู้สึกเอาไปมาปุ๊บนี่ ไอ้พวกขยะเต็มตรงนี้นะหนูจอดที่ไก่ขี้
แล้วตั้งนานไม่เอามาทำอ่ะ
ตอนแรก
ยัง
800ถ้าติดแล้วนี่ก็1,000
900 900
มีเล่มนะ นี่ทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ
นี่โอ
ขาดนะทะเบียน้ขาด
ตะเวนขาด
เกือบ20 ปีนะ
<laughs>
ป้ายทะเบียนก็ได้เดี๋ยวงวดนี้ออกนะ
<laughs> นี่ออกเรียงไซไลน์เลยอะ
แต่ว่าต้องลงคืนนี้นะเพราะว่าลงก่อนที่16อ่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเลยเนี่ยอ่ะ ช่างอะไรเนี่ยไล่สุธี
ไล่ทุกที สี่แฉกอีกตัวสี่แฉกตัวยาวไปไหนวะ
ขาช่างมึนไปด้วยเนี่ย
นี่ก็ปีปั๊มนะ หลายปีมาก
6 ปี ถ้าติดนี่พาไปเลี้ยงไซไลน์ดีกว่าเจ้าของอะ
ว้า
เออกี่คนนับไปเลยเนี่ย เงินเดือนออกเรื่อย
หมดแล้วเงินเดือนนะ
<laughs> เดี๋ยวเมื่อก่อนเนี่ยเอาถึงกับรถเครื่องไปจำนำด้วย
สุธีจะลงไหมเนี่ย
ทางตันบอกว่า
เอาละ
จะเพิ่งไปใส่มันบ่อย
ตันไหมช่าง
ไปช่อง
อ้าว ตันสตาร์ทไม่ได้เลยนะ
อ้าวไม่ตันมาละ
เฮ้ยมันจะมาตันได้ไง
นี
ขาเข้าซ่องอยู่
่
ไม่มีตันเนาะขาเข้าซ่องอยู่
เออ
ต้องดูเจ้าของด้วยเจ้าของก็เข้าซ่องแล้วก็ต้องเข้าซ่องนะ มันตกใจมันเลยไหลออกมา
ไอ้เหี้ยแตกเร็ว
มันลั่นมันลั่น
เอาละ
เอ๊ะนี่รถหรืออะไรครับเนี่ย
คราวนี้ก็สตาร์ทได้ใช่ไหม ปาน้ำมันเติม
น้ำมันผสมถังก่อน ผสมนิดนึง
ดู
มีน้ำมันหรือเปล่า
ดูฟัง
น้ำมันที่ซื้อมาอยู่ไหน
น้ำมันในถังก็ไม่มีแห้งหมดแล้ว
<laughs> แล้วน้ำมันจากตัวไหลยัง
แต่ก่อนนี่มีคิดตั้งไงมันดูใส่คิดตั้งมาแล้ว
<laughs> จะแล้วน้ำมันเครื่องไปถ่ายมายัง
ยังไม่ถ่าย
<laughs>
เดี๋ยวเซเอกพาไป
เดี๋ยวเอกพาไป
มาดิมาดิ กลับอาบน้ำก่อนแป๊บ กลับอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
มันโซ่เลยช่าง
นี่น้ำมันเครื่อง
เอา
หมดเชื้อ
แล้วน้ำมันเครื่องแห้งไหมเนี่ย
ไม่แห้ง มันไม่ใช่สี่จังหวะ
เออใช่
ไม่แห้งหรือไม่รู้ต้อง
ถ้าเป็นสี่จังหวะมันก็จะ
ผสมเพื่ออะไรช่าง
ผสมลงไปนิดนึง
น้ำมันเครื่องนะ
ไปไม่ถึง
อืม
ผสมแล้วกัน
เอาผสมทุกที
สตาร์ทเครื่องแค่
แล้วก็เทเบียร์ไปสักครึ่งฝา
เออเทเบียร์สักกระป๋อง เทเจ้าของนะ
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
นะ
กลัวอย่างเดียวกลัวลีดติด แผ่นลีดติดนี่เหนื่อย
อร่อยพร้อมแล้ว ถังน้ำมันที่สนิทเปล่ายังไม่รู้เลย
มันก็นิ่มอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่เกี่ยว
เอา
เฮ้ยไปดู
โอ้ย
ถังมันสกปรก
น้ำมันเครื่องบินนะ
ผมก็จะแหลกไปนะ
<laughs>
โอเค
ปิดไหมไอ้ร้านหน้าเขาอะ
นี่
<laughs> เออไอ้ร้านหน้าเขาอะปิดไหม
ปิดแล้วเขาว่าปิดก็ห้ามเปิด
มา ดูกันเฮ้เมาไม่จริงนี่ว่า
ไม่มา
อ๋อ ว้าวไฟหน้าติดด้วยเว้ย โอ้ เออ
900 พี่900
เอา 900เว้ย อ้าว เสียงเครื่องยังแน่นอยู่เลยเนี่ย
น้ำมันรั่ว ไม่ได้รัดไม่ได้รัด
ใช่รั่วก๊อก
ลองฟัง
ใส่โจ๊ก
เฮ้ยเครื่องแน่นเลย
เฮ้ย
เครื่องแน่นนะ
น้ำมันรั่วต้องเปลี่ยนปั๊มเลย
นั่นดิ เหลือ900
900เว้ย
ไปว่าไป
โหแม่งรถ6 ปี
โอ้โห
ทำตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ทำประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง โหทุ่มหนึ่งแม่งเพิ่งจะ2 ทุ่มกว่าเจ้าของเมาแล้ว <laughs> ติดเว้ยติดเว้ย เปลี่ยนหัวเทียนล้างกาเปลี่ยนคอย
ไฟเลี้ยวก็ติด
ไฟเลี้ยวเอ้ยไฟเลี้ยวอยู่ไหนวะ เหี้ย
มีไฟหลังเลี้ยว
ติดเว้ยติดเว้ย มาแล้วเว้ย อ้าว โอ้โหแม่งไฟหน้าก็ติด ไล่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  โอ้ยเจ้าของแม่งยิ้มล่าเลยเอ้ยได้แล้วเว้ยเด็กสายลาย <laughs> สตาร์ทติด ไปไปไป เอ้ยเดี๋ยวพาไปถ่ายน้ำมันเครื่องต่อ <laughs> ออก โอเคจอดอยู่นาน5-6 ปี เอามาทำอีกทีติดไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ